สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับสหายอินทรชิตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามยิงปืน333รังสิตนะครับก็ขอขอบคุณทางสนาม333นะครับที่อนุเคราะห์สถานที่ให้ได้มาถ่ายทำนะครับวันนี้ เรานำเจ้าขาหมูนะครับมาทดสอบ กระสุนปืนกันในแต่ละชนิดวันนี้เรามีกระสุนนะครับ2ชนิดมาทำการทดสอบนะครับชนิดแรกนะครับเป็นลูกกระสุนลูกซ้อมนะขนาด9 มม.นะเป็นหัวตะกั่วนะครับที่หลายๆคนสงสัยกันว่าไอ้ลูกซ้อมเนี่ย มันยิงคนตายหรือเปล่าแล้วมันยิงเข้าหรือเปล่าเป็นยังไงแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับและอีกตัวหนึ่งจะเป็นลูกกระสุนนี่ตัวนี้นะครับ RIP นะครับเพิ่งได้มาจะมาทดสอบว่าไอ้กระสุนนัดละ500บาทเนี่ย มันจะแรงจริงหรือเปล่ามันดีจริงหรือเปล่าจะยิงใส่ขาหมูนะครับเป็นขาหลังนะครับมวลกระดูกมวลกล้ามเนื้อนะเราจะสรีระคิดว่าสร้างสมมติสถานการณ์ว่ามันเป็นมวลกล้ามเนื้อของมนุษย์นะหรือสิ่งที่ถูกยิงกระดูกขานะครับค่อนข้างใหญ่นะครับจะลองดูกันว่าบาดแผลของมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกระสุนนัดแรกนะครับด้วยลูกซ้อมน้องหัวตะกั่วใส่ขาหมูว่าแผลของมันเนี่ยผลของมันเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันเลย เรายิงนะครับ ได้ รูเข้าบริเวณนี้นะครับก็เป็นลักษณะรูกลมธรรมดานะครับ รู้สึกว่าจะ ถักๆกับกระดูกไปนะครับรูออกนี้ นะครับ เนื้อหมูก็ปกตินะครับก็บานออกนิดหน่อยเดี๋ยวจะมาลองดูลูก RIP กันว่า มันจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวจะมาลองดูกันกระสุนนัดที่2 3และ4ของ RIP นะครับจะเป็นยังไง โอ้ นัดแรกนะครับขอจะเก็บปืน ไปดูผลนัดแรกกันก่อน รูเข้านะครับลักษณะ นี่รูหัวตะกั่วนะครับนี่เป็นหัว IP นี่รูเข้า หันมาดูรูออกนะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะ ฉีกนะครับ ฉีกออกไปเดี๋ยวเราจะมาลองซ้ำกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค จะพยายามยิงให้โดนกระดูกนะ เราจะมาลองยิงซ้ำ นะครับ3นัดรวดนะครับลูกกระสุน RIP ของเรานะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ปืนเคลียร์ นะครับดู กระดูกหักนะครับ กระดูกแตกไปเลย ชิ้นส่วนภายในละเอียด ย่อยยับนะครับเนื้อ รูเข้าไหมครับไม่ใหญ่นะครับ 2-3 รูนี่ แต่รูออกแล้วครับผม ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับกระดูกแตกเลย สุดยอดครับ ไม่แพงนะครับสำหรับลูกกระสุนราคานัดละ500 บาทนะครับท้ายคลิปนี้ก็จะมี ของเล่นตัวใหม่นะครับที่จะมาแถมให้กับท่านพี่น้องผู้ชมนะครับเป็นกระสุนขนาด 5.56 นะครับจะลองยิงดูโดยให้มีแขกกิตติมศักดิ์ครับน้อง JOHN SICK ของเราเดี๋ยวจะลองให้น้อง JOHN SICK มายิงดูติดตามชมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากพี่สหายอินทรชิตนะครับได้แอบมายิง 5.56 นะครับยิงโดย M4 นะครับยิงโดย M4 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเทียบกับลูกกระสุน RIP มาลุยกันเลยครับ เอ๊ะ โอเคครับผม เป็นไงครับพี่ไปชันสูตรกันเลยครับ โอ้โห
อือหือ
ต้องสืบ ยังไงก็ไม่รอดครับเดี๋ยวมาดูรีวิวตัวเต็มกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับและพี่สหายอินทรชิตนะครับขอกราบขอบคุณนะครับสนาม 333 Shooting Range รังสิตนะครับที่ให้เกียรติเรานะครับในการอนุเคราะห์นะครับมาถ่ายทำที่สนามแห่งนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ